ค่ะ เล่นไข่ต้มเลย
จ้า
สวัสดีตอนสายๆค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่น 7:30มานี่เด็กหน่อยคือกัน ตื่นบักสวย วันนี้เด็กๆตื่นสายนะคะ
คืออะไรอ่ะ เจ๊แต่มันคืออะไรอ่ะ
ไหนอะลูก
มันคืออะไรอ่ะ
ลิปบิ้นค่ะ
ดิปปี้เหรอ มันเล่นได้เหรอ
ค่ะ เล่นได้ค่ะลูก เล่นได้
แต่อันนี้อะไรอ่ะ
ไหนคะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คือลิปบิ้นเหมือนกันค่ะ
เล่นได้เหรอ
เล่นได้ค่ะ
มันกินไม่ได้เหรอ
มันกินไม่ได้ค่ะ มันเล่นได้อย่างเดียว
ดิโก
<laughs> รีบตอบเลยน้องพลอยค่ะพะนะ ใช่เลย ไม่ใช่น้องเพชรเหรอ
คุณค่ะ
น้องเพชรค่ะ
หนูมาเล่นอันนี้ค่ะมาเล่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยาย ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
คือพอตาแฟนให้ฟังดีนะ
เดี๋ยวพลอยเป่าแคนให้ฟังอยู่นะคะอ้นเอาเป่าเตอตึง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 
จำแล้ว
ใครคะ ไปไหนคะ ไปไหนกันคะ เดินสบายจังเลยอะ เดินก้อนหินก็เก็บก็เก็บเลยอะ หนูไปไหนเอ่ย
เอ้ยไม่ต้องหาจริงๆเลย
มีอะไรคะ มีอะไรอะลูก อ๋อ มีก้อนหินใหญ่อะ เฮ้ยไม่ได้ค่ะเอาลงไม่ได้ค่ะลูก ลงไม่ได้นะ
ค่ะแต่งานจะที่ชอบที่ชอบ
โอ้ดูพี่พลอยใส่ขา กระโดดทีนี้กระโดดเอาใส่ขาแล้วก็กระโดด อันนี้ใส่ของยายก็ได้อะใส่ของยาย ใส่ของยายดูโอ้
ไอ้
ใส่
ให้มาใส่ของไว้นั้น
สองอันเลยเหรอลูก
อะไรก็เดือด
พี่พลอยอย่าโยนออกข้างนอกค่ะ ไม่ได้นะคะ ห้ามโยนออกข้างนอก ไม่ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ห้ามโยนออกมา เดี๋ยวลุงโอ๋ ตาโอ๋ดุนะตาโอ๋จะดุเรา อย่าเอาออกมา เอาออกมาไม่ได้รู้ไหม
แต่นี่
ให้มันอยู่ข้างใน
พ่อ
หนูเดินอ้อมสิเดินอ้อมไปเดินอ้อมออกกำลังกายเดินอ้อมนะคะอ้อมนี้อ้อมฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ้อมไปเลย ไปเลยค่ะไป อุ้ยดอกไม้สวยอ่ะ อุ้ยดอกไม้คู่กับคนสวยเลย สวัสดีค่ะป้าหน่องเบาหน่อง Channel ว่าสวัสดีค่ะ แล้วพี่พลอยล่ะ สวัสดีหรือยังล่ะคะ ดูพี่พลอยน้องเพชรทำสิลูกดูน้องเพชรทำ สวัสดีค่ะชื่อน้องเพชรค่ะ แล้วพี่พลอยล่ะคะพี่พลอยสวัสดีค่ะสวยๆโอ้ยไม่ได้ค่ะอย่างนั้นไม่ได้ค่ะทำใหม่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> โอ้ยดูชมดอกไม้ดูชมดอกไม้ <laughs> สีอะไรอ่ะลูก ดอกไม้สีอะไรคะ หาอะไรคะ หาอะไรลูกหาอะไร
หาหัวแพร
หาอะไรนะ
หาหัวแพร
หาถั่วแฮ <laughs> หมักถั่วแฮอยู่บ้านไหม หาถั่วแฮ กินเป็น หนูกินเป็นค่ะ นะถั่วแฮ <laughs> คุณตาขาหนูเล่นได้ไหมคะ บ่เป็นโน่นี่
แล้วเมื่อไหร่จะไปโรงเรียนล่ะคะ
เทอมหน้าค่ะ
ไปโรงเรียนแล้วไม่ได้เจอกันแล้วที
เทอมหน้าจะไปโรงเรียนแล้ว พักทั่วแห่ <laughs> แต่เล่ว่าสิมาถามมันอันนั้นนี่เราเปิดบ่เป็น แล้วคือบ่มาบุ แล้วเปิดเคียงกัน
ออกกำลังกายอ่ะ
เดี๋ยวคอยถามอัน หน้าโอ้นี่เรามาว่าสั่น สวัสดีค่ะคุณป้อม สวัสดีค่ะคุณรัชนี สวัสดีคุณอมพรค่ะ ไปสิบ่ตื่นแต่ตี 5พุ่นติบุ ตัวสิอาบน้ำแล้วสองคนตัวสิเป่าผม ตัวตึงตัวตึงแห่งบ้าน ปุริสาย <laughs> นี่ค่ะ เนี่ยแต่สายตาตัวตึงนะคะนี่ โอ้เนี่ยอันนี้ <laughs> ก้อนหิน โนโนค่ะ ลงมาค่ะลงมา ตัวตึงลงมา ไม่ได้ค่ะไม่ได้ลงไปลงไป
ไม่ได้หนัง
โอ้หนัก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 ว่ะมีอะไรในนี้ลูก โอ้โหเยอะเลย
เอาไหมคะ
เอาไหมคะเหรอ
เอาไหมคะ
เอาค่ะ ขายเหรอคะขอบคุณค่ะ ฮึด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  ต้นไม้เขียวเสมดีมากเลย มาทางนี้ค่ะลูกมาทางนี้ หนูไม่ ไปนะให้กันหมดไปนะให้กันหมด ทำแบบไหนคะ ฮึดฮึดฮึด ชึบ ชึบ เฮ้ยตาเรียกบอกว่าไปกวาดช่วยหน่อย นั่น คะ
น้องเพชรขอโทษค่ะ
อ๋อน้องเพชรขอโทษค่ะ ค่ะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรจ้าเก่งมากลูกเก่งมาก เขาหินออกไปใส่หญ้าเขาก็เลยขอโทษค่ะ โอ้ยร้องเพลงเหรอ <laughs> เราจะพาไปเล่นน้ำหน้าบ้านเราจะพาล้างหน้าบ้าน ฝุ่นมันเยอะ อืม อืม <laughs> ร้องเพลงอะไรไม่รู้ ขอบคุณนะคะ สุกัญญาศรีพิพัฒน์ยายติดตามดูทุกวันเลยขอบคุณค่ะ <laughs> เขามีความสุขมากเด็กหน่อย กลางคืนเขาก็หอมเขายามนอน จุ๊บ จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเขานะ เมื่อวานเนี่ยไปจุ๊บแก้มตะเล่จุ๊บหน้าผาก น้องเพชร จุ๊บจุ๊บจุ๊บหน้าผากหน่อย จุ๊บหน้าผากหน่อย
แต่นอนนอนนอน
ว้าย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  กลัวจริงเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหนอนตัวใหญ่อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ยหนอนเหรอโอ๊ยหนอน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 
นอนนอนที่พอนอนที่พอ
หนอนหนอนพี่พลอยพี่พลอยหนอนหนอนหนอนอ้าวอ้าวกลัวกลัวกลัว กลัวกลัวกลัว โอ๊ย ว้าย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  เอาหนอนใส่กันเอาเอา
ใส่คุณยายหน่อย คุณยายกลัวหน่อย
มีเป็นด้านไหน
ย่านอีหลีเด้ คอยเงืดเขาหลายจับบ่มีแนวย่านอย่างจักแนวขี่เกียมอยู่บ้านเขา
แต่นนี่
จัดการเรียบร้อย
นอน
ว้าย หนอน <laughs> เพื่อนนะทำท่า สบายดีค่ะ
หนูไม่ใส่เหรอลูก ไม่ใส่รองเท้าเหรอครับ
หนูไม่ใส่รองเท้าเลย ดึงกางเกงขึ้นแน่น้องเพชรอ่ะ น้องเพชรดึงกางเกงขึ้นแน่
นอนนอนนอน อย่ามาใส่ตาโอนะตาโอกลัว
น้องเพชร น้องเพชรดึงกางเกงขึ้นหน่อย ใส่
ตาโอกลัวหนอน โอ้ยตาโอกลัวหนอน ไม่กลัวเหรอครับไม่กลัว
เออ
น้องพลอยไม่กลัวหนอนเหรอครับ ฉีดเอาใส่น้ำเลยใส่ให้ตีไปเลยหนึ่งสองสามปล่อย ปล่อยดูโอ้
เออ
เย่เย่
เอาละบาทเอาละบาทได้ของเล่นไหมละบาท
ใส่ข้างบนนี่ลูกใส่ข้างบน ใส่ข้างบนเนี่ยใช่หนึ่งสองสามเฮ้ เย่ สองสามไปแล้วไปยังสองสามไป อยากเล่นน้ำแล้วว่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสามไป อ่ะ น้ำดอก
เฮียโอ๊ตส่งหัวใจให้ขอบคุณค่ะคุณน้อยมณีสวัสดีค่ะ
ดำ สองสาม จะได้กระเปียกแล้วบาดเนี่ย ม้วนกันแล้วบนบาดเนี่ย
เอ้ย มีที่เล่นแล้วเอ้ย
ไป
ขอบคุณค่ะคุณละออตรีเนตร
สไลเดอร์ สไลเดอร์ สไลเดอร์ก็เห็นไหม
ไม่เอานะคะเอาใบแห้งเอาใบแห้งนะคะ
ไปพร้อมกันหนึ่งสองสามนี่ นี่
น้องเพชรน้องเพชรเอาใบแห้งพี่พลอยเอาใบแห้งนะ
ปล่อยเลย
เออ
จำยังไงครับพูดหนึ่งเจ็ดพูดหนึ่งปล่อยเด็กที่กันก็ได้
เตี๋ยคืออยู่บ่
โอ้เปียกแล้ว ตาโอขอทำงานก่อนได้ไหมคะได้ไหมครับ แล้วให้อีกอันหนึ่งอ่ะให้อีกอันหนึ่งเนาะตาโอทำงานเนาะหนึ่งสองสาม
ฮึบฮึบฮึบอ้าวเปียกแล้วทีนี้ ให้โตไปทำงานทีนี้
ให้คนละอันหนึ่งสองสาม
คุณลนเอี่ยมทิมสวัสดีค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ เอาอีกอันอันสุดท้ายเอาคนละอันเลยสุดท้ายหนึ่ง ไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เราทำงานก่อนนะครับ
ไปแล้ว
ค่ะ
พอแล้วค่ะพอแล้ว
ไปหาหนอนเลยไปลูกหาหนอนนะ หาจับหนอนเลยครับอุ้ย
สวัสดีค่ะคุณยายแต่น
จะเปียกหมด้แล้วคุณอ่ะ
องรอรับพ่อบอย เอาพ่อบอยเข้าบ้านวันนี้เหรอไม่ใช่พรุ่งนี้เหรอคะ
เปียก
วันนี้น่าจะอยู่เมืองเลย น่าจะพักที่โน่นเลย
สองสามเอาไปข้างบนสิลูกไปข้างบน ปล่อยปล่อย ไปแล้ว
เห็นพ่อบอยว่าจะมาวันนี้แต่
สองสาม สองสามไปแล้ว bye bye เราทำงานก่อนนะครับ
น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ
เอาให้อีกอันหนึ่งอ่ะ พอแล้วนะสัญญานะสัญญาอันสุดท้าย
สัญญาโอเคพอละพอค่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 ะมาทีนี้วิ่งมาหายายวิ่งมาหายาย ค่ะวิ่งมาหายายนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณตาโอหรือยังขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะโอ้โห
ค่อยมาใหม่นะ
เดี๋ยวพลอยมาใหม่นะ ไปใส่รองเท้าค่ะใส่รองเท้ากลับบ้านกัน
แต่พ่อไปไหน
กลับบ้านไงคะ
ไม่ได้
เอาหนูอยากเล่นอยู่เหรอ อ๋ออยากเล่นก็เล่นเอาเล่นก็เล่นแต่ไม่ให้ไปเล่นน้ำนะพอแล้วนะ งั้นยายจะพาไปเล่นน้ำอยู่บ้านเราปะ ไปเปิดสายยางล้างหน้าบ้านเนาะ ไปใส่รองเท้าเร็วใส่ผิดข้างแล้วคนนึงอ่ะ น้องเพชรใส่ผิดข้างแล้วลูกใส่ข้างใหม่แล้ว น้องเพชรใส่ผิดข้างพี่พลอยก็ผิดค่ะพี่พลอยก็ผิด ใช่ ถูกต้องค่ะ น้องเพชรผิดอีกแล้วค่ะน้องเพชรผิดน้องเพชรผิดแล้ว น้องเพชรใส่ใหม่ค่ะพี่พลอยถูกแล้ว น้องเพชรใส่โอเค เอา มันเข้าข้างเดียวกันมาต้นแม่นบ่
แต่มาแต่
อ๋อคนละข้างแล้วเอาถูกแล้วถูกแล้วค่ะ ระวังด้วยนะลูกระวังด้วยนะ ระวังรถด้วยดูรถด้วยป่ะ มีไหมคะ ไม่มี ลูกไปเปิดสายยางก่อน เปิดอย่าล้างหน้าบ้านเรานะคะ ล้างช่วยยายนะ สวัสดียามเช้าครับ ไปแล้ว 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 <laughs> Good morning หนูมาทางนี้หนูมาฝั่งนี้มาหนูมาฝั่งนี้ เดี๋ยวรถทุนน้ามา ทุนน้ามา เราเห็นผู้ใหญ่เราทำยังไงลูกเวลาเราเห็นผู้ใหญ่ เราเห็นผู้ใหญ่กับคุณครูหรือว่า นั้นหนูทำยังไง หนูจะทำยังไงลูก ฮะ หนูจะทำยังไงหนูสวัสดีสิหนูสวัสดีคุณน้าดูรถสิ สวัสดีค่ะ เห็นไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning ไปล้างสายยางแล้ว เอามาดึงมา ยายสัญญาว่าจะพามาล้างหน้าบ้านเบิ่งเอา เบิ่งความฉลาดของเขาค่ะพี่น้องเอาดึงมา เปิดหรือยังอะลูก ใช่ใช่ ออกยัง เอามาให้ตาเล่ทำให้สิ มาหอดกับใส่สายยางข่อยเลยพูด ได้ไหมลูก อ๋อ ได้จริงๆด้วย <laughs> มาดึงมานี่ดึงมานี่นี่ ดึงมานี่ยายพาล้างหน้าบ้านนี่ ดึงมาดึงมาแรงๆ ดึงมาก่อน เฮ้ยโอ้โห <laughs> ฉีดทั้งต้นไม้ แมวฉีดไปหอดพุ่น เก่งจัง อย่าล้างพื้นบ้านก่อนนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกัน FCPP คุณกา คุณกันศินาหรือว่าอะไรนะภาษาอังกฤษหนูแหม่ม หนูแหม่มสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายแตนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะล้างพื้นบ้านนะคะพื้นรถนะคะ ไม่ต้องห้ามหรอก มันโดนอยู่แล้วโนนดูสิ สวัสดีนะคะเดี๋ยวบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวล้างบ้านให้พาเด็กๆเล่นน้ำก่อน สวัสดีค่ะว้าย ว้ายว้ายว้าย อย่าฉีดใส่น้อง เออฉีดใส่พลอยดูซิมันนะโอ้ ของแท้เลยบ้านนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ